ไปแล้วจ้ะทุกคน Yes. Yeah. กำมีกำดูลูกเต้นเต้นกำมีกำมีแบดูลูก แองเจิล เนี่ย ลาใส่แว่นตาด้วยลูกเบลล่าใส่แว่นตาด้วยลูกเอ้ย ก็คนหัวไม่ตู้แน่นี่นะเบลล่านี่นะ ว้าวแองเจิลเฮ็ดแล้วใส่แว่นตาเป็นแล้วแองเจิลนะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ ฟังเสียงร้องทุกคน บ๊ายบายด้วยจ้า